สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ สิบสามนะครับเดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผม สำหรับในงวดที่แล้วนะครับผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับทั้งทางฝั่งพี่น้องสปปลาวนะครับแล้วก็ทางฝั่งของเราก็ในเลขล่างชุดสี่ตัวเนาะนะครับเพราะว่าผลที่ออกนะครับในงวดที่แล้ว ศูนย์แปด ศูนย์แปด เจ็ดเก้า นะครับ ศูนย์แปด เลขล่างชุดหกตัว ศูนย์แปด เลขล่างชุดสี่ตัวนะครับ สามตัว แปดเจ็ดเก้า นะครับ เรียงเลยเนาะนะครับในงวดที่แล้ว ของเรานะครับยังดีที่มาในตัวเจาะเนาะแต่ว่าตัวเด่นเนี่ยไม่มานะครับตัวเด่นเนี่ยไม่มา ผมให้เด่นสี่กับเด่นหนึ่งรูดสี่ไม่มานะครับผมของเรามาในที่นะครับแปดศูนย์นะครับ เนาะก็มาทั้งสองฝั่ง นะครับทั้งฝั่งพี่น้องสปปลาวแล้วก็ฝั่งเราด้วยนะครับ แปดศูนย์นะครับ มาในตัวเจาะตัวกลับนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับผมเนาะ มาเลขตารางแค่สอง สองตัวนะครับหลุดสี่ตัว นะครับผม อย่างที่บอกเนาะเขามาเป็นคู่เดี๋ยวนี้นะครับ ศูนย์มาสองตัวแปดมาสองตัวนะครับ ครับผมก็ใครมีโชคในงวดที่แล้วก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะยังดีที่มาในตัวเจาะนะครับส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก่อนไปรับชมขอฝาก คำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสมาชิก ใหม่นะครับอาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับพี่ๆเนาะสำหรับ บ้านเสี่ยงโชคนะครับส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับวันนี้ขอให้มาเด้งๆก็แล้วกัน วันนี้ให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ เลขหก เลขสอง เลขสี่ เลขแปดนะครับแล้วก็ เลขเจ็ด นะครับผม ส่วนวันนี้นะครับ ในตัวประกบคู่ก็จะมีในที่ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด หกเจ็ด แปดสอง แปดหก แปดหก แล้วก็ ศูนย์สอง นะครับ นี่เลย ตัวเน้นตัวเจาะนะครับตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะนี่เลยนะครับ เลขตารางก็วันนี้สี่กับแปดนะครับตัวเด่นสี่กับแปดนะครับท่านใดที่ชอบจับวินเนาะจับวินที่เลขตารางได้เลยนะครับ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด แปดหกนะครับสำหรับท่านใดที่ทุนน้อยนะครับสามคู่นะครับเน้นให้ เลขสามตัวนะครับ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ แปด หก นะครับผม เด่นสุดสามตัวที่ผมชอบก็จะเป็นในที่นี่เลยนะครับแปด สี่ เจ็ดนะครับ แปด สี่ เจ็ดเนาะเด่นสุด สายวิ่งสายลูดนะครับ วิ่งลูดนะครับเด่นสี่กับแปดนะครับพี่พี่ อืมเด่นสี่กับเด่นแปดนะครับ ผมให้ไปที่ เลขสี่นะครับพี่พี่ ในโค้งสุดท้ายก็ยังชอบสี่อยู่นะครับหรือว่าท่านใดชื่นชอบเลขแปดก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะ นี่เลย แนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะวันนี้ผมขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางขอให้มีโชคกันเด้งๆปังๆนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมแนวทางนะครับอย่างที่บอกใครไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ